ลูก
ยืนฝั่งนี้ครับให้คนละฝั่งครับ ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ตัวแรกเซตแรกนะครับ ผู้ซื้อครับ
ค่ะขออนุญาตให้พ่อแม่พี่น้องในที่นี้ช่วยร่วมกันเป็นพยานนะคะสำหรับวันนี้การส่งมอบ ไม่ใช่เพียงการซื้อขายกันเท่านั้นนะคะแต่ว่าเอามาให้ชมเพื่อที่จะ บางทีอาจจะเป็นแรงบันดาลใจกับหลายๆท่านในที่นี้ก็ได้คราวหน้าเราอาจจะเป็นผู้ซื้อหรืออาจจะเป็นผู้ขายก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นการส่งมอบนะคะแม่บุญดีกับน้องมีบุญนะคะซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าไม้นะคะจากบิ๊กภูฟาร์มควายงามหนองบัวลำพูนะคะไปที่สิริเสนีฟาร์มควายงามเพชรบูรณ์นะคะมีทาง พี่แจงนะคะเสื้อสีฟ้าเป็นผู้ซื้อนะคะในราคา 4,200,000 บาท ตัวนี้นะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ที่ให้เห็นนี่คือเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องนะคะวันหนึ่งเราอาจจะเป็นผู้ขายบ้างนะคะและวันหนึ่งเราอาจจะเป็นผู้ซื้อบ้างก็ได้นะคะขอแสดงความยินดีกับทั้งผู้ให้และก็ผู้รับด้วยนะคะแม่บุญดี 4,200,000 บาทค่ะ
ครับนี่ครับพี่น้องครับมีการซื้อขายกันจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าสนามประกวดเวทีประกวดแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีการประกวดชิงชัยแล้วนะครับก็จะเป็นการ สถานที่ต่อรองเรื่องของราคาซื้อขายกันด้วยนะครับ
ครับมีการซื้อขายควายหลาย ๆ ตัวนะครับในงานนี้ก็มีการซื้อขายหลายตัวนะครับที่ผมเดินผ่านไปเชิญนะครับควายที่ส่งมอบแล้วนะครับไปพักได้เลยนะครับโอ้อยากมีควายงามๆเนาะ
เซตต่อไปนะครับ ตัวต่อ
มา
4
ไปครับ
แล้วครับ
ล้านครับ
นี่ครับ
4,200,000ครับแม่ลูก
เดี๋ยวจะให้พี่ต่อเป็นคนให้ข้อมูลแล้วกันนะครับ